สวัสดีครับพี่น้อง มาดูองค์พระธาตุครับเกิดจาก พระพุทธรูปนะครับ นี่คือแกะออกมาจาก องค์ท่านเลยนะครับ นะแกะมาจากองค์ท่านเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากนะ มาดูนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้ นะ นี่คือแตกนะ มีแต่พระธาตุนะ เนี่ย เกิดจาก ฟองอากาศนะมา หลอมตัวรวมตัวกัน เป็นฟองอากาศ หลังจากนั้นก็ ทำปฏิกิริยานะด้วยการ รวมตัวกัน เป็นแก้วนะ ถ้า ดูอย่างนี้ถ้า รวมตัวกันแล้วก็จะมองเห็นชัดเจน ตรงไหนที่มีอากาศ องค์พระก็จะเป็นธาตุนะ ครับ ดูจากอย่างนี้ไม่เห็นฮะต้องใช้แบบซูมเอานะ ต้องใช้กล้องซูม เดี๋ยวดู ไม่เจอนะ มาดูองค์พระธาตุนะ ก็ไม่รู้ว่าเรียกพระอะไรนะพระเนี่ย หน้าคล้ายๆทรงอินเดียนะทรงจีน มาดูองค์พระธาตุนะ นะครับพี่น้อง มาดูใกล้ๆนะ เป็นที่น่าอัศจรรย์มาก นะ ไม่ได้ปลอมแปลงนะ เกิดจากองค์พระธาตุแบบ สมบูรณ์เลย องค์จริงเลยนะเนี่ย ดูครับ เป็นบุญตาอย่างยิ่งครับ เป็นบุญตาครับ นี่คือองค์พระธาตุของแท้ นะ เกิดจากพระธาตุ พระพุทธรูปองค์นี้นะ จนแตกแล้วก็ พอแตกเนี่ยแตกตรงนี้แล้วก็ งัดแล้วก็เทออกมานะ ครับพี่น้อง นะ ขอบคุณสิ่งดีๆนะครับที่ให้เห็นนะ ความมหัศจรรย์ นะ แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ